ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า และคันที่หลายคนจับตามองก็คือ Toyota EV รุ่นล่าสุดที่ต้องบอกเลยว่าคราวนี้ Toyota มาแบบไม่ธรรมดาทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะครบเครื่องในแบบที่หลายคนรอคอยมานาน เริ่มกันที่ภายนอกก่อนครับ Toyota EV สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำสมัยกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา กระจังหน้าถูกแทนที่ด้วยดีไซน์แบบปิด เพราะรถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องใช้ช่องระบายอากาศเหมือนเครื่องยนต์สันดาป ตัวถังมีเส้นสายที่คมชัดแต่ยังคงความโค้งมนให้ดูเรียบหรู ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์บางเฉียบพร้อมไฟ daylight ที่ส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ด้านหลังมีสปอยเลอร์ในตัวไฟท้ายลากยาวเป็นเส้นเดียวช่วยให้ดูมีความสปอร์ตและไฮเทคในเวลาเดียวกัน ในส่วนของขุมพลัง Toyota EV รุ่นนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ให้แรงบิดทันทีตั้งแต่กดคันเร่ง ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง เจ็ด วินาทีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับต้นๆของตลาดรถไฟฟ้าในตอนนี้และยังรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้น เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร ต้องบอกเลยว่าให้ความรู้สึกเรียบหรูแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสกลางคอนโซลที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางและยังมีระบบระบายอากาศกับฟังก์ชันนวดมาให้ในรุ่นท็อป พื้นที่โดยสารกว้างขวางพอสำหรับครอบครัว พร้อมหลังคากระจกพาโนรามิกซันรูฟที่เพิ่มความโปร่งสบายในทุกการเดินทาง ด้านเทคโนโลยีโตโยต้าก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ มีทั้งระบบผู้ช่วยการขับขี่ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ควบคุมความเร็วแบบแปรผัน เตือนรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยดึงกลับและระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบ สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเตือนคนเดินถนนและจักรยานในจุดบอด ซึ่งเหมาะมากกับการใช้งานในเมือง ราคาของ Toyota EV สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและขยับไปถึงราวๆ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทในรุ่นท็อปเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Tesla Model สาม หรือ บี วาย ดี Seal แล้ว Toyota EV มีจุดแข็งในเรื่องของความน่าเชื่อถือในแบรนด์ การดูแลหลังการขายและคุณภาพวัสดุที่สัมผัสได้จริง นอกจากนี้ก็ยังมีความเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานจริง ทั้งในเมืองและเดินทางไกลด้วยความประหยัดและอัตราเร่งที่ตอบสนองได้ดีเยี่ยม ทั้งหมดนี้ทำให้ Toyota EV ปี สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าคันแรก หรือกำลังจะเปลี่ยนจากรถเครื่องยนต์น้ำมันมาสู่ยุคของ อี วี อย่างเต็มตัว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถใหม่รีวิวเด็ดๆแบบนี้ทุกสัปดาห์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ